ต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ชมคะว่าหลังจากที่ช่องดังยักษ์ใหญ่อย่าง เวิร์คพอยท์ นะคะได้ทำการปรับผังส่งรายการเสียบแทนหน้ากากคู่แท้ที่ทางด้านกันต์ กันตถาวรได้ทำหน้าที่พิธีกรอีกทั้งได้ส่งรายการใหม่นะคะอย่างเพลงรักของเธอเพื่อมา on air แทนรายการดังกล่าวโดยได้ป๋ากิ๊กนะคะและซีศิวัฒน์เพื่อทำหน้าที่พิธีกรไม่เท่านั้นนะคะยังได้ปรับเปลี่ยนพิธีกรรายการอย่างร้องข้ามกำแพงเป็นซีศิวัฒน์แทนอีกด้วยแถมยังได้รับคำชมนะคะจากแฟนๆอย่างล้นหลามเมื่อได้มีการนะคะ on air เทปแรกที่ซีศิวัฒน์ได้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะของรายการร้องข้ามกำแพงคุณผู้ชมค่ะซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเหล่าบรรดาชาวเน็ตแฟนรายการเมื่อเห็นซีศิวัฒน์ทำหน้าที่พิธีกรแบบนี้แล้วต่างแห่เข้ามาคอมเมนต์นะคะชื่นชมกันอย่างเยอะแยะมากมายและล่าสุดนะคะทางด้านของซีศิวัฒน์และภรรยาอย่างเอมี่กลิ่นประทุมนะคะก็ได้ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการแฉค่ะซึ่งทางด้านของมดดำเองเนี่ยก็ได้แสดงความยินดีกับซีหลังจากเจ้าตัวนะคะมาทำหน้าที่พิธีกรแทนกันต์ กันตถาวรเอาไว้นะคะบอกว่าดีใจด้วยเชื่อว่าน้องเป็นพิธีกรเก่งๆได้ฉันแอบนั่งดูเทปแรกนะคะคน support เต็มเลยโดยทางด้านของซีศิวัฒน์ก็เปิดใจนะคะคุณผู้ชมบอกนะคะถือโอกาสขอบคุณผ่านรายการไปเลยแล้วกันขอบคุณมากครับสำหรับทุกกำลังใจนะคะมันมีความหมายกับผมมากๆแหละก็อย่างที่ทุกคนทราบดีไม่มีคนในวงการคนไหนหรอกครับที่จะพูดได้เต็มปากว่าเป็นเรื่องน่ายินดีขนาดนั้นอันนี้ด้วยความเคารพนะครับมันเป็นเรื่องจริงการที่เราได้บางสิ่งบางอย่างมาแล้วมันมีใครบางคนสูญเสียไม่ว่าจะเป็นผู้เสียหายนะคะหรือแม้กันเองหรือใครก็ตามนะคะเราพูดได้ไม่เต็มปากหรอกว่าเรารู้สึกยินดีกับมันโดยทางด้านของมดดำก็ได้เผยต่อนะคะว่ามันไม่เกี่ยวหรอกเพราะในที่สุดแล้วเขาก็ต้องเอาเด็กที่อยู่ในสังกัดเขามาทำหน้าที่แล้วซีเป็นพิธีกรในสังกัดเขาอยู่แล้วพี่เชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะคะต่อให้วันนี้พิธีกรไปทำอาชีพอื่นมันไม่มีใครแทนใครได้หรอกแต่มันอยู่ที่ว่าจะเปลี่ยนเป็นใครโดยทางด้านของซีศิวัฒน์นะคะก็ได้เผยต่อด้วยเหมือนกันค่ะบอกว่ามันก็เป็นสไตล์ใครสไตล์มันนะคะแต่ขอประกาศตรงนี้เลยแล้วกันว่าผมเนี่ยยินดีรับแทนทั่วราชอาณาจักรได้เลยซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านของซีศิวัฒน์นะคะได้เปิดใจผ่านรายการแฉค่ะถึงความรู้สึกนะคะ หลังจากที่เจ้าตัวได้มารับหน้าที่พิธีกรแทนกันต์ กันตถาวรในครั้งนี้ ซึ่งหลังจากเทปดังกล่าวนะคะ ถูก on air ไปแล้วก็ทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตนะคะ แฟนคลับที่ติดตามเนี่ยแห่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างเยอะแยะมากมาย ก็เป็นว่าคุณผู้ชมคะหลังจากนี้นะคะ ทางด้านของซี ศิวัฒน์จะมีผลงานอะไรนะคะ ออกมาให้ชาวเน็ตรวมถึง FC แฟนคลับที่ติดตามได้ดูได้ชมกันหลังจากนี้ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ